สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะสู่ช่องของแม่หมอ Toeyly กันอีกแล้วนะจ๊ะมาคลิปนี้นะคะเป็นคลิปแบบ Pick a Deck นะคะแม่หมอก็มาพร้อมกับหัวข้อที่ว่าเขาคนนั้นนะคะจะสำนึกผิดและกลับมาง้อเราในที่สุดไหมเออมาถ้าอยากรู้นะคะเดี๋ยวเราจะไปดูกันอ่ะมามาเลือกไพ่กันก่อนนะคะก็มีไพ่ทั้งหมดสามสำรับให้เลือกนะคะเริ่มตั้งแต่นี่นะคะสำรับที่หนึ่ง สำรับที่สองนะคะ และสำรับที่สามนะคะให้เลือกไพ่ที่คิดว่าเราชอบมากที่สุดได้เลยค่ะ โอเค อ่ะมาถ้าเลือกได้แล้วนะคะเราไปดูเฉลยกันทีละสำรับเลยนะปาเริ่มเลยนะคะคนที่เลือกสำรับแรกนะจ๊ะสำรับนี้นะไปดู เขาคนนั้นนะคะจะสำนึกผิดและกลับมาง้อเราในที่สุดไหม นะไม่ว่าเขาคนนั้นนะคะจะทำผิดอะไรไว้กับคุณนะแต่ท้ายที่สุดแล้วเขาจะสำนึกผิดและกลับมาง้อคุณไหม อ่ะใบแรกนะจ๊ะ The Sun ค่ะ สิบถ้วยนะคะ The Tower โอเคโอเคไพ่ขึ้นมาค่อนข้างชัดเจนนะคะที่รู้ๆคือคุณและเขานะคะตอนจบกันจบแบบกระทันหันนะคะแล้วก็จบกันด้วยแบบว่าการใช้อารมณ์ทะเลาะกันอย่างรุนแรงอะไรอย่างนี้นะคะเอ่อคุณและเขาพลังงานส่วนใหญ่ที่เลือกสำรับนี้นะคะคุณและเขาอาจเป็นครอบครัวกันแล้วอยู่ด้วยกันแล้วอะไรแบบนี้เป็นก็เป็นได้เป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างแบบชัดเจนแล้วหรือในบางคนก็อาจจะมี plan ที่จะแบบแต่งงานกันเออสร้างครอบครัวกันใดๆนะคะเขาก็มีความเสียอกเสียใจเนอะหลังจากที่แบบทะเลาะกับคุณไปก็แบบมีการแบบเสียดายความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยมีการเศร้ามีการแบบว่าเออเอาเรื่องของคุณออกจากหัวไม่ได้เลยคิดไม่ตกเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วท้ายที่สุดนะคะเขาก็อยากเวียนกลับอยากวนกลับนะคะมาขอโทษขอโอกาสจากคุณนั่นเองเพราะฉะนั้นนะคะสำหรับชาวสำรับนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าท้ายที่สุดแล้วเขาจะสำนึกผิดนะคะและกลับมาขอโทษขอโอกาสจากคุณแน่นอนจ้ะเอออ่ะ ใครอยากให้เรื่องนี้เป็นของเราก็น้อมรับคำทำนายไปนะจ๊ะอ่ะใครอยากดูดวงส่วนตัวนะคะก็ทักมาแล้วกันตามช่องทางที่แม่หมอขึ้นไว้ให้ตรงนี้ได้เลยจ้านะนี่ก็คือเรื่องราวของคุณอ่ะเดี๋ยวแม่หมอจะไปต่อนะคะสำหรับคนที่เลือกสำรับที่สองนะ ไป อ่ะ คนที่เลือกสำรับที่สองนะคะสำรับนี้นะป่าไปดู ท้ายที่สุดแล้วเขาคนนั้นนะคะจะสำนึกผิดและกลับมา ป่าไปดูกัน ไม่ว่าเขาคนนั้นนะคะจะทำผิดใดๆไว้กับคุณนะคะ ท้ายที่สุดแล้วเขาจะสำนึกผิดและกลับมาขอโทษเราไหม กลับมาขอโอกาสเราไหม อ่าใบแรกนะคะสี่เหรียญ The Star อ่ามีความมีความคิดถึงเนาะมีความคิดทงคิดถึงอะไรใดๆสำหรับคนสำรับนี้แม่หมอว่าน่าจะเป็นอารมณ์ห่างกันเฉยๆอย่าห่างกันสักพักอะไรเงี้ยประมาณแบบอยู่ๆเขาก็บอกกับคุณว่าเออขอห่างกันสักพักนะอะไรอย่างเงี้ยขอแบบไปทบทวนความสัมพันธ์ทบทวนหัวใจตัวเองใดๆอยู่ๆก็แบบรู้สึกเบื่ออึดอัดขึ้นมาแล้วก็คือบอกคุณว่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวห่างกันสักพักนะแต่พอเขาห่างไปกลับเป็นตัวเขาเองที่เหมือนกับแบบว่าคิดถึงคุณอะไรเงี้ยกลับมีความหึงความหวงคุณขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ มีความรู้สึกที่แบบว่า อ่า คือมีความเป็นไปได้ว่าตอนที่เขาอยู่กับคุณน่ะคุณจะเป็นคนที่คอยฉุดคอยรั้งเขาคอยแบบดึงดึงเขาอ่ะเพราะว่าคนคนนี้อาจเป็นคนที่ชอบแบบเจ้าสำราญชอบทำอะไรตามใจตัวเองไม่ค่อยมีความรอบคอบความคิดอะไรอย่างเงี้ยสักเท่าไหร่ มีความประมาทในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยแล้วคุณก็จะเป็นคนคอยดึงดึงเตือนเตือนคอยแบบคุมเขาคุณอาจจะเป็นผู้นำเขาเลยก็เป็นได้นะคะสำหรับคนคนนี้พอไม่มีคุณแล้วมันก็เหมือนเคว้งเหมือนกับว่าไม่มีใครคอยดึงคอยให้สติอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้เขาคันนึกถึงคุณขึ้นมาเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกเลยนะจ๊ะสำหรับชาวสำรับนี้นะท้ายที่สุดแล้วนะคะเขาก็จะคิดได้ค่ะสำนึกผิดนะคะแล้วกลับมาขอโทษขอโอกาสจากคุณนั่นเองจ้าเอออ่ะใครอยากให้เรื่องราวเป็นของเราก็น้อมรับพลังงานดีๆจากไพ่ไปเลยนะส่วนใครอยากดูดวงส่วนตัวนะคะก็ทักมาแล้วกันตามช่องทางที่แม่หมอขึ้นไว้ให้ตรงนี้ได้เลยจ้ะ นะเรามาพูดมาคุยปรึกษาส่วนตัวกันได้จ้า อ่ะโอเคไปกันต่อเลยนะคะสำหรับชาวสำรับที่สามนะ มาคนที่เลือกสำรับนี้นะจ๊ะ ไปไปดูกัน ท้ายที่สุดแล้วนะคะเขาจะคิดได้ไหมเขาจะสำนึกผิดและกลับมาขอโทษเราไหม อ่าไม่ว่าคุณและเขานะคะจะมีปัญหาอะไรกันเขาจะทำอะไรผิดไว้กับคุณแต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเขาจะคิดได้สำนึกได้ไหม อ่าใบแรกนะคะสิบไม้เอ้ยเก้าไม้ค่ะ เอ่อ High Priestess อืมแน่นอนกลับมาแน่นอน เอ่อเขาอาจจะมีการไปปรึกษาเรื่องของคุณด้วยเนาะปรึกษากับผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยที่เขาเอ่อไว้ใจแล้วก็นับถืออาจจะเป็นรุ่นพี่ที่ทำงานหรือกระทั่งพ่อแม่เขาอะไรแบบเนี้ยก็ก็เป็นได้แบบว่ามีมีการปรึกษาเนาะเกี่ยวกับเรื่องของคุณปรึกษาไอ้ไอ้เรื่องใดๆก็ตามเนี่ยที่มันมีปัญหากันอะไรเงี้ยเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะอีโก้ใส่คุณเขาอาจจะแบบไม่พูดเวลาที่เขาไม่พอใจอะไรหรือเวลาที่เขารู้สึกอึดอัดอะไรเขาเขามักจะไม่พูดออกมาอะไรเงี้ยสุดท้ายกลายเป็นความอึดอัด คือบทจะไปก็ไปอะไรเงี้ยพอไม่พอใจคุณเอะอะก็ไปอะไรอย่างเงี้ยเออพอพอเสร็จแล้วใช่ไหมก็แบบเหมือนกับว่าไป ไปนั่งคิดไปไต่ตองอะไรอย่างเงี้ยถึงเรื่องที่แบบมีปัญหากับคุณแล้วเขาก็เอาไปปรึกษาคนที่เขาไว้ใจอะไรเงี้ยสุดท้ายแล้วนะคะเขาก็ได้รับคำแนะนำเนอะได้รับคำปรึกษาที่ดีแล้วเขาก็จะเวียนกลับมาติดต่อหาคุณใหม่อีกครั้งหนึ่งเริ่มแรกอาจจะมีการติดต่อมาทางเอ่อทางไลน์ทางเอ่อเฟซอะไรใดๆอย่างเงี้ยก็เป็นได้คือแบบทักก่อนทักข้อความมาหาคุณก่อนเพื่อเพื่อดูท่าทีคุณอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ค่อยอ่ามาเป็นมาแบบเป็นๆนะมาแบบว่า ค่อยแบบมาหาคุณด้วยตัวเองอะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกเลยนะคะคนสำรับนี้นะคะก็เช่นกันจ้ะสุดท้ายแล้วเขาก็จะไปคิดไตร่ตรองให้ดีโน้นแล้วก็สำนึกได้แล้วก็กลับมาหาคุณมาขอโทษขอโอกาสจากคุณนั่นเองจ้าอ่ะ และนี่นะคะก็คือเรื่องราวของคุณค่ะใครอยากให้พลังงานนี้เป็นของเราก็น้อมรับพลังงานดีๆจากไพ่ไปเลยนะส่วนใครอยากดูดวงส่วนตัวนะคะก็ทักมาจากตามช่องทางที่แม่หมอขึ้นไว้ให้ตรงนี้ได้เลยค่ะนะแล้วมาพูดมาคุยกันปรึกษาหารือกันได้จากหลังไมค์ โอเควันนี้ก็เท่านี้นะคะ เรื่องราวสตอรี่ของเรานะจ๊ะแล้วเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าหัวข้อหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย